สวัสดี สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมช่างอาร์มเหมือนเดิมครับ <coughs> ก็เดี๋ยวรอบนี้แกะฝาหลังของรุ่น Notebook Dell นะครับ เป็น อ่า G สาม ครับผม ก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เราเอาน็อตออกก่อนนะครับ เห็นกันไหม มันมีน็อตหลายตัวเราก็ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ กัดให้หมดเลยนะครับ ไอ้น็อตสองตัวนี้มันมีเกลียวอยู่นะครับ มันก็เลยถอดไม่ได้ เรียบร้อยนะครับ นี่ดึงด้านบนนะครับ มัดขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ มาข้างๆ นี่ นี่ประมาณนี้ครับผมข้างๆ ติดน็อตเลย อ่านี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ <coughs> ต้องอัดขึ้นแบบนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้ เพราะมันติดไอ้ตัวนี้อยู่ครับผม ตัวแลนครับ ประมาณนี้เลย นี่ <coughs> นี่นะครับผม วิธีถอดรุ่นนี้นะครับ นั้นเดี๋ยวช่างอาร์มปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจของทางร้าน Smile IT Service ไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผมที่รับชมครับ สวัสดีครับ